ถ้าให้พูดถึงเชลซีในยุคปัจจุบันของเจ้าของใหม่เราก็จะเห็นดาวรุ่งต่างทีมเยอะแยะมากมายไหลเวียนตบเท้าก้าวเข้ามากันแบบรัวๆและแน่นอนรวมถึงดาวรุ่งลูกหม้อของเราด้วยนะที่ขึ้นชุดใหญ่กันแบบง่ายๆและถูกส่งออกขายออกกันแบบชิวๆด้วยเช่นกันแต่เอาดีๆมันจะมีสักกี่คนครับที่เก่งจริงแบกจริงอยู่ยาวและเป็นตำนานโดยสมบูรณ์ให้กับสโมสรเชลซีแห่งนี้อย่างแท้จริงสวัสดีครับผม เอ็ม Offsideblue กับรายการเรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นเชลซีรายการที่จะมาเกาะติดเล่าเรื่องราวนักเตะสิงห์บลูทั้งในอดีตและปัจจุบันโดยในเทปนี้ผมขอให้ชื่อเรื่องว่าจากอคาเดมี่เชลซีเพียงหนึ่งเดียวสู่การเป็นตำนานสิงห์นำแสดงโดยจอห์น เทอร์รี่อดีตกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของพวกเราชาวสิงห์บลูส่วนรายละเอียดเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยก่อนเข้าเรื่องขออนุญาตขายตรงสปอนเซอร์สนใจสินค้าเชลซีลิขสิทธิ์แท้เสื้อแท้ตรงปกส่งเร็วทันใจต้องที่ร้านรวมเสื้อบอลเชลซี Chelsea Shirt Collector เจ้าของชื่อเจเป็นแฟนบอลเชลซีแท้ๆผมอุดหนุนร้านแกเป็นประจำรับรองไม่ผิดหวังและอีกหนึ่งเจ้าสำหรับคนที่ต้องการมีเว็บไซต์ใช้งานง่ายๆสั่งได้ตามใจราคาไม่แพงติดต่อหาผมได้ที่ LINE @ameseo กราบอุดหนุนสปอนเซอร์จากเราทุกเจ้าด้วยนะครับเจิมนิดก่อนจะโม้ยาวแบบยาวมากๆคลิปนี้ของชายผู้นี้บอกเลยผมถึงขั้นต้องแบ่งออกเป็น2 part เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะลากยาวจนยาวเวอร์เป็นหนังใหญ่กันเลยทีเดียวนั่นก็เพราะ story นี้มันคือภาพรวมช่วงเวลาสำคัญทั้งหมดของมิสเตอร์เชลซีอย่างกัปตันจอห์น เทอร์รี่ที่พี่แกอยู่เชลซีมากว่า 22 ฤดูกาลเต็มและสร้างเรื่องสร้างราวไว้มากมายเชี่ยโคตรนานบ้าไปแล้วเอาเป็นว่าผมจะพยายามหยิบจับและคัดกรองเน้นๆถึงวีรกรรมแต่ละช่วงชีวิตแกที่เชลซีให้ละกันครับอ่ะเริ่มสำหรับในวัยเด็กหัวโปกของเทอร์รี่นั้นทุกอย่างมันเริ่มต้นที่เซนหลับครับซึ่งเป็นทีมจากลีกท้องถิ่นซันเดย์ลีกโดยผู้เล่นที่เติบโตมาด้วยกันเวลานั้นก็จัดว่าไม่ธรรมดาหลักๆที่เด่นๆเล่นร่วมกันก็จะมีบ๊อบบี้ซามูล่าและเลสลี่คิงเลยนะเฮ้ยยิ่งไปกว่านั้นอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้เทอร์รี่ในวัยนั้นแกมีประสบการณ์เล่นตำแหน่งกองกลางมาด้วยนะโอ้โหมีหน้าพอโตมาทักษะการจ่ายบอลพี่แกนี่ไหลเลื่อนดีเหลือเกินถัดจากนั้นพออายุ 11 ขวบก็เป็นช่วงฤดูกาล 1991-1992 เจ้าหนูเทอร์รี่ก็ก้าวเข้าสู่อะคาเดมี่ของขุนค้อนเวสต์แฮมซึ่งจัดว่าเป็นทีมขุมทองปั้นนักเตะดังๆส่งออกขึ้นทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเวลานั้นก็ไม่น้อยแลมพาร์ดโจโคเดโฟเฟอร์ดินานด์คาลิกเกนจอห์นสัน blah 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 made in เวสต์แฮมทั้งนั้นไอ้พวกนี้เข้าขั้นตั้งทีม all star กันได้เลยทีเดียวแต่เทอร์รี่ก็จัดว่าเป็นคนแรกๆครับที่ตัดสินใจย้ายออกจากเวสต์แฮมอย่างรวดเร็วไปก่อนเพื่อนซึ่งถึงตรงนี้อายุของเขาก็ปาไป 14 ปีแล้วครับจัดว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่โคตรเนื้อหอมเป็นอย่างยิ่งทีมบิ๊กบิ๊กลุมขายขนมจีบกันให้ควักเพราะนี่มันคือโคตร wonderkid กองหลังสมัยใหม่ในเวลานั้นชัดๆแถมยังมีออร่าผู้นำในสนามโดดเด่นกระแทกตาเกินวัยซะเหลือเกินอย่างไรก็ดีครับทีมที่ดูจะเป็นข่าวฮือฮาและดูมีภาษีมากที่สุดในการคว้าตัวเทอร์รี่ในเวลานั้นนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนี่แหละอ่อยหนักป้ายยาแรงงัดทุกกระบวนท่าเพื่อหวังปิดดีลเจ้าหนู JT มาครองให้สำเร็จเพื่อต่อยอดเส้นทางอนาคตชวนครอบครัวมาที่สนามเอ่ยเอาถ้วยรางวัลความสำเร็จมากองตรงหน้าเอ่ยแล้วไหนจะ Exclusive VIP ป๋าแพนด้าลงมาจับเข่าคุยแบบเน้นๆด้วยตัวเองกันเลยทีเดียวแม่ ทุ่มเทเล่นใหญ่ชิบหายนี่ขนาดตอนนั้นเทอร์รี่ยังเป็นดาวรุ่งที่ยังไม่ได้ผ่านเวทีใหญ่เลยนะเว้ยซึ่งอีกจุดที่ยิ่งทำให้ทางแมนยูใจฟูได้อีกว่าดีลนี้แกไม่รอดแน่นั่นก็เพราะเทอร์รี่และพ่อของเขานั้นเป็นแฟนตัวยงของทัพปีศาจแดงนี่แหละครับอือหือป๋าแพนด้านี่ลูบปากแล้วเอ่ยในใจว่าหวานเจี๊ยบแต่ทว่าถัดจากนั้นนี่สิครับคดีพลิกเฉยเจ้าหนูเจทีกลับทำในสิ่งที่ขัดใจพ่อ say no แมนยูแล้วตัดสินใจเลือกที่จะเซ็นซบกับเชลซีแทนในฤดูกาล 1995-1996 แล้วป๋าแพนด้านี่อึ้งเลยว้าวเฉยเป็นไปได้ไงวะจากบทสัมภาษณ์ที่ถูกเปิดเผยพ่อของเทอร์รี่นี่ยืนขึ้นเลยก็ถ้ามึงย้ายไปสิงกูโกรธจริงๆนะเว้ยและจะไม่ไปร่วมยินดีกับวันเซ็นสัญญามึงด้วยทว่าแม้ผู้เป็นพ่อจะออกตัวแรงซะขนาดนั้นแต่เจ้าหนู JT ก็ยังหนักแน่นในจุดยืนของตัวเองอยู่ดีครับในวันเซ็นสัญญาก็เลยเหลือแต่แม่และก็เป็นไปตามภาพนั่นแหละซึ่งกับที่เชลซีเทอร์รี่ก็เก็บเวลอยู่กับเพื่อนๆในอะคาเดมี่อยู่ประมาณ 3 ฤดูกาลครับแล้วในฤดูกาลที่ 3 ซึ่งก็คือฤดูกาล 1997-1998 ชีวิตแกก็เริ่มมีความหวังเล็กๆได้รับโอกาสโผล่หน้าโผล่ตาขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่อยู่บ้างล่ะคิดดูสตาร์ดังๆในทีมตอนนั้นก็จัดว่าเยอะแยะซะด้วยนะโซล่าเลอโซเลอเบอร์โปเยสวิอัลลี่อังเดโฟดิมาเตโอเปเตสคูไว้บาบลาบลาพอพอพอเดี๋ยวไหลยาวถัดจากนั้นฤดูกาล 1998-1999 เทอร์รี่ในวัย 18 ปีก็ได้ก้าวขึ้นชุดใหญ่เชลซีภายใต้การคุมทีมของจานลูกาวิอัลลี่และตัดสินใจเลือกเบอร์เสื้อหมายเลข 26 ต่อจากลอเรนชาเวสที่ถูกขายขาดให้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลฮันแน่ไอเด็กนี่มันลายเลือกเบอร์เลขติดๆกับ 25 ที่เป็นสตาร์ดังเบอร์หนึ่งของทีมอย่างโซล่าซะด้วย เองนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆเลยพ่อหนุ่มอย่างไรก็ดี ตลอดฤดูกาลแรกกับชุดใหญ่โอกาสได้ลงสนามพี่แกก็น้อยนิด ก็จะให้เอาอะไรไปเบียดไหวเพราะตอนนั้นทีมเรามี 2กำแพงหนาแบบเบิ่มๆดูโอเซนเตอร์ชาวฝรั่งเศสอย่างเดอร์ไซยี่และเลอเบิร์ปักหลักประจำการอยู่เลยนะมึง โดยเฉพาะไอ้ลายแรกนี่ตัวดีเลย เข้าขั้น world class และได้รับการยอมรับอย่างเกรียวกราวยาวนานมาตลอดอาชีพ ฉะนั้นแล้วศึกเบียดแย่งตำแหน่งตอนนั้นจึงไม่ง่ายเลยจนกระทั่งมาเกม Capital One ครับวันที่ 28 ตุลา 1998 แสงสว่างแรกจากฟ้าก็สาดส่องมาถึงวัยรุ่น JT ในนาทีที่ 86 ของเกมการแข่งขัน เทอร์รี่ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามแทนแดนเปเตสคูแม้เวลาจะน้อยนิดแถมหน้างานก็เบาสบายแทบไร้บทโถโถโถก็พวกพี่ๆเล่นออกนำวิลล่าสขาดหลุดลุ่ยไปแล้วอะครับตั้ง 4-1 แต่ไม่เป็นไรแม้เวลาจะเหลือน้อยแต่น้องก็ขอเล่นแบบเกินร้อยให้พี่ๆดู feel อารมณ์เทอร์รี่ในวันนั้นก็ทรงคล้ายๆกับกิลคิดในฤดูกาลนี้ที่เราเห็นกันนี่แหละครับขึงขังออกท่าออกทาง alert ชิบหายแต่ไม่ได้โลกนะเว้ยต้องงี้ดิวะโชว์ให้รุ่นใหญ่มันดูถัดจากนั้นพอเข้าสู่ฤดูกาล 1999-2000 ปีแรกลง 7 นัดทุกรายการปีที่ 2 เพิ่มมาอีก 2 นัดกลายเป็น 9 อุ๊ยเขินเพิ่มมาตั้งน้อยนึงแต่ถึงกระนั้นรุ่นพี่ที่ร่วมซ้อมกับเทอร์รี่อย่างเดอร์ไซยี่นั้นก็สังเกตและสัมผัสได้ถึงความเก่งกล้าสามารถโดดเด่นและมีของในตัว JT ได้อยู่ครับโดยเฉพาะไอ้ passion ความเป็นผู้นำของไอ้เด็กวัย 19 ปีนี่มันน่าอัศจรรย์ยิ่งนักทัศนคติดีหัวจิตหัวใจความเป็นผู้นำนั้นมันช่างพองโตเกินวัยซะเหลือเกิน ซึ่งในท้ายๆฤดูกาลตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนหนึ่งในโอกาสปล่อยของของเทอร์รี่นั้นก็มาถึงเจ้าป่าฟอเรสต์ของกุนซือเดวิดแพทหนึ่งในสโมสรยักษ์หลับเวลานั้นที่ตกไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งกำลังเดือดร้อนเปิดโหมดจุดพลุเรียกร้องขอชีวิตทีมไหนก็ได้ใจบุญช่วยทีมกูทีดิเพราะสถานการณ์ทีมในตอนนั้นกำลังส่อแววตกชั้นลงไปลึกซะยิ่งกว่าเดิมซึ่งจนแล้วจนรอดพวกเขาก็ได้บรรลุข้อตกลงขอยืมตัวเทอร์รี่จากเชลซีไปช่วยกู้วิกฤตทีมนี่แหละครับวันแรกๆแฟนบอลเจ้าป่าจะงงและสงสัยดีมันดีลหาเหวอะไรวะเนี่ยคือทีมกำลังจะดำดิ่งตกชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งอยู่แล้วหาเสือกเอาความหวังสุดหนักอึ้งมาฝากไว้ที่ดาวรุ่งอายุ 19 ปีเฉยบ้าบอชิบหายแต่อันนี้จะผิดคาดหักปากกาเซียนตลอด 6 เกมสุดท้ายของลีกที่จมอยู่ก้นตารางเวลานั้นเดวิดแพทส่งจอห์นเทอร์รี่ลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ 5 เกมหลังสุดนี่คือยึดตัวจริงลงเล่นเต็ม 90 นาทีกันเลยทีเดียวปาฏิหาริย์โกงตายแม่งมีจริงเทอร์รี่ทำในสิ่งที่เหลือจะเชื่อจนต้องนั่งอ้าปากค้างกันเป็นแถวๆพาทีมชนะ 3 เสมอ 3 คว้าแต้มรวม 12 แต้มจากท้ายตารางเพราะทะยานจบฤดูกาลไปด้วยอันดับ 14 แต้มห่างโซนตกชั้น 10 คะแนนแบบใสๆจนถึงจุดนั้นไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วครับแฟนบอลเจ้าป่านี่กรีดการ์ดโดนเทอร์รี่ตกกันเป็นแถวแถมได้รับการยอมรับจากปากของเดวิดแพทด้วยว่านี่คือผู้เล่นที่เก่งที่สุดในแนวรับเวลานั้นเลยก็ว่าได้เย็นเคตัวลอยเลยดิไอ้หนูซึ่งพอเสร็จศึกนัดสุดท้ายกับเจ้าป่าเทอร์รี่ก็ปีตรงดิ่งกลับมาเล่นกับต้นสังกัดต่อเลยครับก็ยังมีอีกหนึ่งเกมสุดสำคัญอย่างนัดชิง FA ครับเจอวิลล่ารออยู่โดยเกมนี้แม้เทอร์รี่จะไม่ได้ลงสนามแต่ก็มีชื่ออยู่ในซุ้มมานั่งสำรองนะเฮ้ยและผ่านเกมรายการนี้ก่อนถูกปล่อยยืมมา4นัดจบแมตช์ลงเอยเชลซีเป็นแชมป์ชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 จากดิมาเตโอคว้าแชมป์ FA ครับสมัยที่ 3 ไปครองแบบหล่อๆแล้วก็จัดว่าเป็นถ้วยใบแรกอย่างเป็นทางการของจอห์นเทอร์รี่ด้วยนะยินดีด้วยไว้หนูพอเข้าต้นฤดูกาล 2000-2001 เชลซีในฐานะแชมป์ FA ครับฤดูกาลที่ผ่านมาได้สิทธิ์มาเล่นถ้วยชาริตี้ชิลในปีนั้นเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นแชมป์ลีกเวียรี่แม่งทำได้คุมทีมชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 พากันเฮสนั่นลั่นทุ่งตั้งแต่เปิดฤดูกาลชื่นมื่นแบบใสๆยิ้มแก้มปีฉลองแชมป์แจกจ่ายฟินๆกันไปแต่อนาคตของเทอร์รี่กับสโมสรก็สั่นคลอนหนักไปอย่างหน้าตาเฉยเวียรี่และสโมสรเชลซีนั้นตกลงปรงใจ say yes ออกตัวยินดีพร้อมจะขายเจ้าหนู JT ในวัย 20 ปีออกไปจากทีมเฉยเอ้าก็เดาๆว่าด้วยปัญหาการเงินในสโมสรเวลานั้นบวกกับด้วยความที่ว่ามีไว้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แถมพี่ท่านก็เนื้อหอมซะเหลือเกินดูทรงแล้วน่าจะทำกำไรได้ดีก็เลยไฟเขียวขายได้ขายไปละกันทีมเล็กทีมน้อยทีมดังๆมากมายแห่กันมาเพียบซึ่งในขบวนขันหมากที่ตามสนใจและตามจีบ JT อย่างสตีฟบูธที่คุมฮันเดอร์ฟิลด์อยู่ในเวลานั้นพร้อมมาเคนถวายค่าตัวแบบจุกๆสูงถึง 750,000 ปอนด์ในการคว้าตัวเทอร์รี่ไปร่วมทัพเชี่ยบ้าไปแล้วเงินขนาดนี้กับเด็กอายุ 20 ปีในเวลานั้นคือเยอะมากนะมึงวิอัลลี่และเชลซีหูตาเป็นมันวาวย้ายไหมย้ายไหมไอ้หนูย้ายหน้ามึงดิพี่คือการปฏิเสธข้อเสนอครั้งนี้สร้างความประหลาดใจต่อคนใกล้ชิดและผู้ที่เกี่ยวข้องมากครับบ้าบินหนักแน่นอะไรเบอร์นี้เจ้าหนูคนนี้มันคิดอะไรกันอยู่วะเพราะอยู่ต่อก็รู้อยู่แก่ใจโอกาสลงแม่งก็น้อยนิดแล้ววีอัลลี่แม่งก็แทบไม่ใช้งานเลยแล้วไหนจะเบียดตัวจริงไอ้2ดูโอฝรั่งเศสยากอีกหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆจอนแต่นั่นแหละครับมันก็คือมุมมองของคนทั่วไป ว่าในมุมมอง JT นั้นฉีกออกไปจากความคิดคนทั่วไปโดยสิ้นเชิง คือแกปักหลักแบบมีความเชื่อว่าเชลซีแห่งนี้แหละคือสโมสรที่ใช่และเหมาะสำหรับแกตั้งแต่วันแรกที่เลือกย้ายมา ตลอดจนประสบการณ์การที่ได้เบียดแย่งตำแหน่งกับเลอเบิร์ฟและเดอร์ไซยี่หรือหมูหมูหมาหมาได้เล่นร่วมซ้อมร่วมกับพวกเขาและเพื่อนๆร่วมทีมคนอื่นด้วยนั้น มันมีค่ามีความหมายต่อการพัฒนาต่อยอดสำหรับตัวแกเป็นอย่างยิ่ง ดังคำกล่าวที่ใครก็ไม่รู้เคยกล่าวไว้ว่าอยากเก่งต้องขยัน ส่วนถ้าอยากไปขั้นกว่าแบบก้าวกระโดด มันก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เขาเทพๆและประสบความสำเร็จนี่แหละ จึงจะย่นระยะเวลาและโลดแล่นไปแบบถูกที่ถูกทางจนเกินตัว ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานกลางๆเดือนกันยาของฤดูกาลนั้นวิอัลลี่ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม และถูกแทนที่ด้วยกุนซือคนใหม่ที่ใครๆหลายๆคนในตอนนั้นก็ชอบแซวว่าเขาอ่อนภาษานั่นก็คือคลาดิโอลานิเอลี่โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นผลดีต่อเทอร์รี่มากครับบวกกับเดอร์ไซยี่ที่เปรียบเสมือนเป็นทั้งรุ่นพี่ที่โคตรเชื่อมั่นในตัวรุ่นน้องคนนี้มาก และแถมเป็นทั้งครูสอนโดยตรงที่คอย train วิชาให้กับเขาแบบเน้นๆ ก็เจิมหนักๆตั้งแต่เริ่มรับงานวันแรกๆของลานิเอลี่ว่าไอเด็กนี่มันเป็นของแท้เก็บไว้นะแล้วลองเอาไปใช้งานดูเดี๋ยวรู้เลย ซึ่งแน่นอนลานิเอลี่เองก็ไม่ขัดข้องครับ senior team ออกตัวขนาดนี้ก็เลยทำให้บทบาทในฤดูกาลนี้ของ JT สดใสขึ้นทันตา จากที่เดิมทีโดนคุมกำเนิดตั้งแต่ต้นฤดูกาลไม่มีชื่อแม้กระทั่งซุ้มมานั่งสำรองแถมวิดจะโดนขายต่างหากกลายเป็นคดีพลิกก้าวขึ้นตัวจริงแบบต่อเนื่องและเต็มเกมแบบรัวๆ คือโคตรดีโคตรเด่นเข้าตากรรมการจนคว้า Player of the Year เชลซีปีนั้นไปครองกันเลยทีเดียว ดูดีมีอนาคตทะลุประหลอดกว่าที่ผ่านมามากครับสำหรับปีนี้ และพอเข้าสู่ฤดูกาล 2001-2002 ฤดูกาลที่ 2 ของการคุมทีมของลานิเอลี่นั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทีมเยอะแยะมากมายทั้งขาเข้าและขาออกขาเข้ามีเปอร์ตีเซนเดนกัลลานรวมถึงโคตรดาวรุ่งพรแสวงอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดส่วนขาออกนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะโปเยสย้ายลูกพี่ไว้ก็ย้ายหรือแม้กระทั่งเลอเบิร์ฟเองก็เช่นกันคือพวกนี้อายุ 30 กว่ากันหมดแล้วครับในตอนนั้นการถ่ายเลือดใหม่จึงเริ่มเกิดขึ้นในทีมเพื่อให้ทีมได้ไปต่อ โดยการย้ายของเลอเบิร์ฟนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโอกาสในการลงสนามของ JT ก็ว่าได้เทอร์รี่ในวัย 21 ปีเลยได้กลายเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของเชลซีแบบสมใจอยากแถมยังมีคู่หู partner ที่เป็นทั้งกัปตันและท่านอาจารย์ที่เคารพอย่างเดอไซยี่ซะด้วย แม่เจ้าน้ำตาจะไหลจากวันแรกๆจนถึงตรงนี้แม่งไม่ง่ายเลย ยินดีด้วยเว้ยพ่อหนุ่มยังเลยก็ดี ปีนี้มีเหตุการณ์สำคัญอย่าง nine one one เกิดขึ้นครับ ซึ่ง JT and the Gang ก็เนาะงานการไม่ทำหาแต่เรื่อง คือเรื่องมันเป็นงี้ครับ เหตุการณ์ nine one one เชื่อว่าทุกคนคงรู้จักดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นและหนักหนาหดหู่โศกเศร้ามากแค่ไหน แต่เจ้าหนู JT และบรรดาแก๊งดาวรุ่งร่วมทีมอย่างแลมพาร์ดกูยอนเซนและโจดี้มอริสนั้นไปรวมตัวกันเมามาอยู่แถวสนามบินฮีทโทครับซึ่งไอ้ความเมาเลื้อนตรงนี้จนนำพาไปสู่การปากแจ๋วก็ทำให้แกว่งปากไปหาตีนโดยไม่รู้ตัวไปลั่นแซวใส่พวกนักท่องเที่ยวอเมริกันในคดี nine one one เฉยเอ้ามันใช่เรื่องไหมมึงอันนี้เรื่องใหญ่นะเฮ้ยและเป็นประเด็นแรงอีกต่างหากซึ่งผลที่ออกมาคดีนี้ทำเอาภาพลักษณ์ของเชลซีนี่เสียหายหนักมากครับไอ้ลูกกอกขนองทั้งหลายมึงมานี่ดิโดนปรับหนักและตักเตือนคุมประพฤติไปตามระเบียบเบาได้เบาเว้ยอย่าให้มันทีนักสำหรับภาพรวมฤดูกาลนี้แม้จะจบอันดับ 6 ในลีกแล้วว้าวแม่งทุกถ้วยแถมยังต้องมาอกหักกับการแพ้นัดชิง FA พอโดนอาร์เซนอลยุคเทพตบแบบขาดลอยไป 2-0 แต่รวมๆแล้วฟอร์มของเทอร์รี่นั้นก็ถือว่าดูดีมีทรงมีอนาคตอยู่เหมือนเคย เกมรับดีผ่านบอลดีลูกกลางอากาศดีที่สำคัญการอ่านเกมการอ่านจังหวะของพี่แกนั้นโดดเด่นไม่แพ้ความเป็นผู้นำที่แหกปากแสดงออกในสนามมากครับและจัดว่าเป็นคนที่ใช้โอกาสในการลงสนามที่อยู่ตรงหน้าได้คุ้มค่ามากจนชนะใจแฟนบอลไปแบบเต็มๆโคตรมันโคตรอุ่นใจชิบหายเวลาเห็น JT ลงสนามทว่าพอเข้าสู่ฤดูกาล 2002-2003 ปีนี้เปิดมาก็ปวดหัวกับความคึกคะนองของวัยรุ่น JT และโจดี้มอริสต่อเลยครับคืองี้ครับทั้งคู่ตกเป็นข่าวไปกินเหล้าแล้วเมาหนักในงานปาร์ตี้ฉลองโจดี้มอริสได้ลูกคนแรกแล้วดันไปมีเรื่องกับคนในไนท์คลับที่ลอนดอนซึ่งการทะเลาะวิวาทครั้งนี้ถึงขั้นว่ากันว่ามีการใช้อาวุธแบบพวกขวดปากฉลามในการทะเลาะกันซะด้วยนะโอ้โหไอสัตว์กูนึกว่า2499อันธพาลครองเมืองทว่าถึงกระนั้นด้วยความที่ JT มันเป็นนักสู้มันช่างดูคล่องแคล่วปราดเปรียวส่วนคู่กรณีมันเป็นนักซิ่งมันจึงมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซงทุยเอาดีๆคือคู่กรณีอย่างเทรเวอร์ทิววอลมันเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปครับไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของกายภาพแต่อย่างใดตามข่าวในวันนั้นเลยว่ากันว่าอาการของทิววอลคือหนักแบบหนักมากๆโดนซัดโดนหวดยับตับตับตับแทบปางตายซึ่งการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทำให้เทอร์รี่และมอริสผ่านการลงสนามช่วยทีมไปหลายต่อหลายนัดเพราะต้องเสียเวลาไปกับเรื่องนอกสนามขึ้นโรงขึ้นศาลสู้คดีแต่สุดท้ายลงเอยจบสวยทนายเก่งครับตัดสินให้เทอร์รี่และมอริสนั้นพ้นโทษชนะคดีและสรุปว่าการกระทำของพวกเขานั้นทำไปเพื่อป้องกันตัวและไม่ได้มีการใช้อาวุธแต่อย่างใดเย็ดเอาเรื่องทีนี้คิดดูเล่นๆนะครับถ้าพลาดผลสรุปคดีออกมาในทางเลวร้ายและโดนลงโทษมานะมึงเอ้ยว่ากันว่าอาจถึงขั้นจำคุก5ปีหรือมากกว่านั้นเลยนะเว้ยก็ทำเอาเสียแวบกันเลยทีเดียวเฮ้อกูละเครียดแสบจริงไรจริงอย่างไรก็ดีครับแม้ปีนี้จะสร้างเรื่องสร้างราวหลายทางไว้เยอะแยะจนทำให้เดอะไซญี่ต้องไปจับคู่กับกาลาแทนอยู่บ่อยครั้งแต่บทถึงเวลา JT กลับมาลงสนามเจ้าตัวก็ยังคงทำผลงานเค้นฟอร์มเก่งลงเล่นได้ตลอดแต่กว่าจะดีได้คือมันกระทบมาเยอะแล้วไงเลยกลายเป็นว่าว่าวแม่งทุกถ้วยทุกรายการอีกเหมือนเดิมแต่ก็ยังดีหน่อยที่พากันประคองตัวจบในลีกได้ดีจบที่4ติด top 4ไปบอลยุโรปได้สำเร็จถึงตรงนี้นะครับแต่ยังไม่จบนะเฮ้ยใครยังเปิดฟังคลิปผมอยู่น้ำตาจะไหลคลิปนี้ของเทอร์รี่นี่ detail เรื่องราวอัดแน่นมากล้นซะเหลือเกินนี่ขนาดรวบรัดสรุปแบบเนื้อๆแล้วนะเฮ้ยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้จากช่องผมผมไหว้ละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมทีเพราะแม่งโคตรอภิมหาจะสำคัญต่อช่อง offsideblue น้อยๆช่องนี้ของผมมากเลยหรือใครอยากเป็นกำลังใจให้ผมโดยตรงก็สามารถ donate ผ่านปุ่ม Super Thanks ให้ผมได้ครับผมรับปากจะจัดไปเน้นๆนำไปเสริมคมคุณภาพให้อุปกรณ์ในช่องแน่นอนยังไงก็ฝากช่องผมด้วยนะครับครับอ่ะต่อมากันที่ฤดูกาล 2003-2004 ถึงตรงนี้เทอร์รี่อายุ 23 ปีแล้วครับและได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของรอยต่อสุดสำคัญของประวัติศาสตร์สโมสรเชลซีในเวลานั้นได้มีการเปลี่ยนเจ้าของใหม่จากเคนเบสไปสู่มือเศรษฐีชาวรัสเซียอย่างโรมันอบราโมวิชโดยการเปลี่ยนแปลงนี้ detail แม่งเยอะมากฮือฮาประกาศศักดาเวอร์วังเป็นอย่างยิ่งแต่ผมขอยังไม่พูดถึงเต็มๆในคลิปนี้นะครับเพราะจะเก็บไว้ขยี้เน้นๆในรายการ Chelsea Season Story and Shirt แทนก็เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะอ่ะต่อนี่เป็นยุคเปลี่ยนถ่ายหนักอย่างแท้จริงทั้งขาเข้าและขาออกซึ่งฤดูกาลนี้เชลซีในมือของรานิเอรี่ที่มี JT ก็เข้าสู่ฤดูกาลที่ 4 แล้วครับและก็ถือว่าทำผลงานได้ peak กว่าที่ผ่านมาพากันทะยานไกลไปถึงอันดับ 2 ของลีกแต่ก็โชคร้ายสุดๆที่อันดับ 1 ปีนั้นมันดันเป็นอาร์เซนอลยุคทองไร้พ่ายของเวนเกอร์ที่โค ตรโหดสัตว์แถมยังตบเราไปกลับได้ซะด้วย ในเมื่อตัดแต้มโดยตรงทำไม่ได้แต้มมันก็เลยยิ่งห่างจัดและยากแท้ที่จะไล่ตามมีหนำซ้ำบอลถ้วยก็ปลิวหมดอีกเหมือนเดิม คือเอาจริงๆ ถ้ามองแบบมักน้อยนะ ภาพรวมคือมันก็ดีกว่าที่ผ่านมาจริงๆ แบบชัดเจน แถมยังรักษาโควต้าไปเล่นบอลยุโรปได้แบบต่อเนื่องได้อีกด้วย แต่กับยุคเจ้าของใหม่อย่างโรมันผู้บ้าคลั่งและปักหมุดหมายไล่ล่าความสำเร็จ กับผลงานแบบนี้เท่านี้มันจึงห่างไกลกับคำว่าพอดีซะเหลือเกิน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หลังจบฤดูกาลนี้รานิเอรี่ที่ผ่านการคุมทีมมาแล้วกว่า 4 ฤดูกาลต้องหมดช่วงเวลากับเชลซีลงไปโดยปริยาย ไม่ได้ไปต่อในฤดูกาล 2004-2005 ในต่อจากนี้ ยิ่งไปกว่านั้นจบฤดูกาลนี้กัปตันเดอไซญี่อายุก็ปาเข้าไป 36 แล้วครับ ก็ถึงเวลาเปิดทางให้เลือดใหม่ได้สานต่อเชลซีในต่อจากนี้ปลอกแขนกัปตันสุดสำคัญอันนี้มันได้เวลาต้องเป็นของนายแล้วนะจอห์นมันดูมีความหมายและความเหมาะสมมากครับเพราะ passion จิตวิญญาณทุกสิ่งอย่างในความเป็นเชลซีและความเป็นกัปตันผู้นำนั้น มันได้อยู่ครบจบในตัว JT ทั้งหมดสิ้น ส่วนทางด้าน JT นั้นจริงอยู่ว่าที่เขาดูเก่งขึ้นและพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นเสาหลักและแบกเกมรับและสั่งการทีมได้ในสนามได้เป็นอย่างดีก็จริง แต่การที่เขาจะประสบความสำเร็จทั้งกับตัวเขาและทีมให้ยิ่งใหญ่และไปไกลกว่านี้ได้นั้น พวกเขาจำเป็นต้องมี DNA ผู้กระหายชัยชนะที่มากกว่านี้หลายเท่าตัวครับ พูดง่ายๆ เอาแบบตรงตัวเลยนะ passion เจ้าของทีมเป็นยังไง passion ทีมก็ต้องไหลตามเป็นไปในแบบนั้น เพราะในทุกๆการแข่งขันถ้วยรางวัลความสำเร็จและการเป็นที่ถูกจดจำนั้น มันมีได้เฉพาะกับทีมที่อยู่จุดสูงสุดและเป็นที่หนึ่งเท่านั้นครับ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือบทพิสูจน์ขั้นกว่าที่ยากยิ่งของ JT และกับเชลซีที่ผ่านมามันแค่จุดเริ่มต้นไว้เจ้าหนู ในถัดจากนี้ต่างหากที่จะเป็นของจริงในยุคของนาย JT จบไปแล้วครับกับรายการเรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นเชลซี จอห์น เทอร์รี่จากอะคาเดมี่เพียงหนึ่งเดียวสู่ตำนานสิงห์คลิปนี้มี end credit ด้วยนะเว้ย อย่าลืมรอดูท้ายคลิปกันด้วยนะสำหรับ part แรกของกัปตัน JT นะครับ เรื่องราวไทม์ไลน์พี่ท่านนี่เยอะแยะชิบหาย ผมโม้จบไม่ลงในคลิปเดียวจริงๆแต่เอาเป็นว่าในส่วนของ part 2อดใจรอกันอีกนิดนะครับเพราะเนื้อเรื่องถัดจากคลิปนี้จะเป็นวีรกรรมยุคทองของแกกับเชลซีชุดใหญ่แบบเต็มๆเน้นๆแน่นอน รอชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็หวังเล็กๆว่ามันจะทำให้ใครๆหลายๆ คนหายคิดถึงไม่ก็ยิ่งคิดถึงกัปตันคนนี้มากยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนรายการนี้รอบถัดไปจะเป็นอะไรนั้น ไว้มาโหวตกันได้ใหม่ได้ที่เมนูชุมชน YouTube offsideblue หรือกลุ่ม Facebook ของผมก็ได้ครับ เอาที่เพื่อนๆสะดวกสำหรับคลิปนี้ได้จบลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เชลซีตัวจริงต้องไม่พลาดติดตามคอนเทนต์ทั้งในและนอกสนามอีกมากมายได้ที่ช่อง offsideblue ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
นี่เทอร์รี่เชลซีนะห่างหายจากแชมป์ลีกมานานแค่ไหนแล้ววะ
ยาวเลยวะนะ ล่าสุดก็ฤดูกาล 1954-1955 ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกยังไม่ rebrand บวกลบกันแล้วก็ตีว่า 50 ปีครับ
งั้นมึงฟังกูนะจอนการบ้านของนายคือไปคิดท่าสวยๆตอนชูถ้วยนั้นไว้ซะ แล้วเดี๋ยวเฮียจะพาไปสู่จุดนั้นให้เอง
แม่ตลกอย่าพูดเป็นเล่นดีนะ ถ้าทำไม่ได้ลูกสาวนะผมจีบนะ
ทุยมึงใจเย็น มึงเคยได้ยินคำนี้ไหมวะ เกมรับที่ดีนะจะทำให้คุณเป็นแชมป์
ยังไงวะนะ
เดิมทีมึงเป็นคนที่เก่งพอตัวจะเป็นแชมป์อยู่แล้ว แต่มันจะง่ายกว่านี้ถ้ามึงมีคู่หูที่ดี ซึ่งน้าหาคนที่ใช่ไว้ให้ละ
แล้วเขาคนนั้นคือ
เฮ้ยท่านประธาน รบกวนจัดให้เด็กมันหน่อยดิ